เรียนไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของ TikTok ในเชิงธุรกิจ ในเชิงของ เอ่ออัลกอริทึมอะนะคะ รู้มาแล้วเพราะปูเป็นหนึ่งใน ครีเอเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มของแอดมินของ TikTok เพราะฉะนั้นในเรื่องของอัลกอริทึมของ TikTok ปูค่อนข้างที่จะแม่นและจะรู้ว่ามันเป็นไปในทิศทางไหน แต่ที่ปูไปเรียน TikTok มาคอร์ส สองหมื่น กว่านี้นะคะ ตัดผมไหม ตัดค่ะ แต่ข้างหลังยังยาวเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ตัดแบบยูนาบีอ่ะที่เขาฮิตกันอ่ะ เอามาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตัดอ่ะมันก็จะได้แบบนี้เลย นะคะอ่า ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าขึ้นห้องเล็กได้ไหม โอเค กดหนึ่งมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ปูถามคุณนะคะว่าเวลาที่คุณไปขึ้นห้องเล็กนะคะ อันนี้มาในเชิงธุรกิจ เชิงสร้างรายได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะพูดในเรื่องของคุณเต็มเต็มตัวไหม สมมุติว่า อาจารย์ดาแล้วกัน อาจารย์ดามาในเรื่องของการทำไร่อ้อย ถูกไหม มาขึ้นช่องเล็กกับปูแบบนี้ อัลกอริทึมคืออะไรครับนะคะ คุณบอกไอ้คุณโอ๊ต อัลกอริทึมคือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม ประมาณนี้นะคะ อัลกอริทึมก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ขั้นตอนการทำงานวิธีการทำงานของโปรแกรม มันเป็นแบบไหน ว่าทำคลิปแล้วมันต้องส่งไปทางนั้นก่อนไปทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอัลกอริทึม ที่โปรแกรมเขาเขียนมา โอเคไหมคะ คุณคุณโอ๊ต get ไหม ถ้าคุณโอ๊ต get กดสามให้ปูหน่อยนะคะ อ่ะ ที่ปูถามไปว่า ถ้าอาจารย์ดาอยากจะมาเล่าเรื่องของการทำไร่อ้อย ถูกไหม แล้วมาขึ้นช่องเล็กกับปู ปูถามว่านะคะ อาจารย์ดา อาจารย์ดาแกทำในเรื่องของไร่อ้อยนะคะ ในไร่อ้อยให้ความรู้ของการการทำไร่อ้อย มีรถตัดมีอะไรพวกนี้นะคะ ครบวงจรเลย ก็อยากจะมาเล่าในเรื่องของตัวเอง เพื่อที่จะหาคนที่ชอบเรื่องนี้เข้ามาในช่องของตัวเอง มาขึ้นช่องเล็ก no get นะคะ no get เลยเหรอ จะอธิบายยังไงดี อัลกอริทึม เดี๋ยว เดี๋ยว อ่านเป็นคำเลยไหม เดี๋ยวขอเล่าเรื่องนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอธิบายคำว่าอัลกอริทึมให้ฟังนะคะ พอมาขึ้นจอเล็กกับปูนะคะ สมมุติว่าปูดังมาก ดังมากๆเลย อยากจะมาอาศัยความดังของปูขึ้นจอเล็กเพื่อให้คนรู้จัก นะคะ อาจารย์ดาจะพูดเรื่องของอาจารย์ดาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ อ่า ถามแค่นี้ ใครว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ กดร้อยมา ใครว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ กดศูนย์มาให้ปูหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะหาคำว่าอัลกอริทึมให้ดูเลย อธิบายไม่เข้าใจเลยต้องหาเป็นคำคำพูดมาเลย อ่ะ เห็นไหม เห็นไหม ครูดังอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เห็นไหม ไม่ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่งในใจของคนอื่นได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ present งานของเราไหมล่ะนะคะ ถ้าอันนี้ปูพูดถึงคนที่ ใช่แล้วเลิกคบ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ขึ้นช่องเล็กกันอะมันคือการที่ปูกับคุณคุยกันได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่เป้าหมายของคุณคืออะไรคะ คุณอยากจะมาสร้างรายได้ เพื่อไปดึงเอาคนที่เขาชอบในเรื่องของเราเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้อง present เรื่องของเราให้มันได้มากที่สุด อย่างคุณอุ๋มแบบเนี้ย คุณอุ๋มอยากพูดถึงเรื่องโภชนาการ อยากจะ present ความรู้ของคุณอุ๋มให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าคุณอุ๋มมาขึ้นช่องเล็กอะคุณอุ๋มก็ไม่สามารถที่จะแสดงเรื่องราวของคุณอุ๋มได้มาก เท่ากับมาเปิดช่องของคุณอุ๋มแล้วก็พูดเลย นั่นคือคนที่เขาอยากฟังคุณอ่ะ เขาจะตามมาในช่องของคุณแล้วก็พูดได้เต็มที่ คุณอยากทำอะไรทำเลย แต่ไปขึ้นช่องเล็ก จะพูด บางทีก็พูดแทรกกัน แย่งกันพูด อ่ะค่ะ แบบนั้นแบบนี้ หรือว่าพอปูจะพูด คุณก็ต้องหยุด แล้วก็ต้องไปในหัวข้อที่เขาอยากให้เราพูดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่องเล็กขึ้นได้ ไม่ได้ห้ามนะคะ ไม่ได้ห้าม คุณขึ้นได้เพื่อไปให้คนรู้จักหน้ารู้จักตาคุณตามช่องต่างๆ ก็ได้ สมมุติไปขึ้นกับครูมัตซีแบบนี้ ถูกไหมคะ เราก็จะได้ชื่อได้หน้าของเรากับครูมัตซีว่าคนนี้ครูปูนะคะ สอนตัดต่อ แต่เราไม่สามารถที่จะไป present ตัวเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นน่ะไปขึ้นเพื่อให้เขารู้จักเราจากเวทีใหญ่ๆ แต่คุณจะต้องมาช่องใหญ่ของคุณด้วย เรียกเขามาแล้วนะคะ มาที่ช่องของเราแล้ว เราก็ต้องแสดงศักยภาพของเราให้เขาเห็นด้วย ไม่ใช่เรียกมาแล้วฉันก็ไปขึ้นช่องเล็กอยู่นั่นแหละ คุณแค่ไปโปรโมท แต่คุณไม่ขยี้เรื่องของคุณให้เขารู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไปขึ้นช่องเล็กไปขึ้นได้ไม่ห้าม ให้เขารู้จักคุณและคุณมาที่ช่องใหญ่ของคุณด้วย มาขยี้เนื้อหาของคุณ มานั่ง มาเข้าไปนั่งในใจของคนที่คุณเรียกเข้ามาในช่องให้ได้ เก็ตไหมคะ ใครเก็ตกดเก้ารัวๆมาเลยนะคะ กดเก้ารัวๆมาเลย อันนี้เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้ว อ่ะนะคะใครกดเก้ามาเยอะเท่าไหร่ยิ่ง get เท่านั้นนะคุณโรจน์บอกว่า get พี่แต้มบอกว่า get นะคะคุณอุ๋มบอกว่า get เนาะอย่างป้าดานี่ใช่ไหมคะเมื่อกี้ป้าดาบอกว่าป้าดาไปขึ้นช่องเล็กเพื่อเรียกความมั่นใจได้นะคะเพราะบางทีขึ้นจอใหญ่บางทีอยู่คนเดียวไงเราไม่รู้จะพูดอะไรไปเริ่มต้นจากจอเล็กก่อนเวลาที่มันมีจอเล็กมันคุยกันสองคนไงเราจะได้มีเพื่อนคุยจะได้ไม่ต้องรู้สึกขัดเขินช่วงไหนที่เราพูดไม่ได้เราก็เงียบให้เขาพูดเขาจะได้ถามเราเราจะได้มีความเคยชินอันนั้นน่ะได้นะคะสวัสดีค่ะกลับมาทำงานแล้วหรือคะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะนะคะกลับมาแล้ววันก่อนไปฉีดวัคซีนเราก็ไปบ้านที่สุพรรณไงคะเดี๋ยววันที่เจ็ดก็ไปอีกนะคะใครนะอยากไปไปเที่ยวบ้านปูเดี๋ยวปูจะไลฟ์สดที่บ้านปูอีกถ้าถ้าแต่ช่วงไอเขาเรียกอะไรนะที่บ้านปูมันมันมีดราม่าเกิดขึ้นก็คือคนที่กลับมาจากพื้นที่สีแดงเขาไม่ค่อยออกไปที่ไหนวันนั้นปูไปก็เจอดราม่าว่าออกไปข้างนอกไงจริงๆเขาต้องกักตัวสิบสี่วันแล้วก็เอาเชือกมาขึงแล้วก็ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยเช็คก่อนไม่แน่ใจว่าจะพาไปเที่ยวเล่นที่ภูเขาได้หรือเปล่าคราวที่แล้วบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะพาไปไงวันที่เจ็ดไปฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวภูเขาไม่รู้จะพาได้หรือเปล่าบอกไว้ก่อนนะเผื่อพาได้ก็จะพาไปที่ภูเขาที่บ้านที่สุพรรณนะคะโอเคสวัสดีค่ะกลับมาทำงานแล้วนะคะอ่ะ get แล้วนะคะ get แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นฟังไปแล้วไม่รู้ว่าได้ข้อมูลอะไรกันไปบ้างหรือเปล่านะคะฟังไปแล้วให้เอาไปปฏิบัติด้วยนะคะได้ข้อมูลแบบมีหลายๆคนบอกคีย์แพงมากๆนะคะคีย์แพงต่อให้เป็นคีย์ทองคำคีย์ทองคำฝังเพชรนะคะคุณไม่เอาไปขายอะไรเลยเท่ากับไอ้คีย์นั้นอะเป็นแค่เศษเหล็กธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นฟังแล้วนะคะเอาไปทำเอาไปปฏิบัติด้วยเมื่อกี้ปูบอกไปหลายเทคนิคมากเลยนะคะบอกความรู้ไปหลายอันไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของขั้นตอนวิธีเนาะในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะอัลกอริทึมนะคะอัลกอริทึมก็คือขั้นตอนวิธีการทำงานของ TikTok นะคะไม่รู้ว่าคุณโอ๊ตจะเข้าใจหรือเปล่านะคะแล้วก็มีในเชิงธุรกิจด้วยถ้าเกิดคุณเข้าใจเอาไปปฏิบัติธรรมได้เลยนะคะจะสำเร็จไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับคุณครูโค้ชเก่งแค่ไหนนะคะถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จคุณอย่าไปว่ากูรูอย่าไปว่าโค้ชอย่าไปว่าครูเขานะคะให้ไปโทษที่ตัวคุณบางคนลงเรียนเป็นแสนแล้วคุณไม่ลงมือทำคุณก็บอกว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จคุณไม่โทษที่ตัวคุณคุณไปโทษที่ครูก็ไม่ถูกครูบางคนไม่รับสอนนะคะถ้าคุณไม่เอาจริงเอาจังเพราะหนึ่งเขาเหนื่อยสองเขาเสียชื่อเสียงนะคะพี่แต้มไลฟ์แล้วค่ะแปดวันบ่ายสองตอนนี้กำลังงงๆจะไปต่ออย่างไงนะคะ เอ่อพี่แต้มคะพี่แต้มก็เป็นลงทะเบียนเรียนไปแล้วเรียบร้อย น่าจะต้องเรียนตอนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นแล้วล่ะค่ะพี่แต้มพี่แต้มอาจจะต้องเสียสละเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนเวลาไลฟ์มาไลฟ์ตอนเช้าหรือว่าไลฟ์ตอนเย็นสักทุ่มหลังจากที่เราเลิกเรียนนะคะสักหนึ่งวันเนาะเราจะได้มาเรียนด้วยกันนะคะพี่แต้ม เอ่อสวัสดีค่ะคุณอ๋อนะคะโอเคเพราะฉะนั้นจบแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้ใครคิดว่าตัวเองจะเอาเทคนิคที่ปูให้ไปนะคะเอาไปใช้อย่างแน่นอนนะคะอย่างแน่นอนเลยนะคะกดอะไรดีกดแปดให้ปูหน่อยใครคิดว่ายังลังเลค่ะครูขานะคะยังลังเลอยู่เลยว่าจะเอายังไงดีนะคะกดศูนย์ให้ปูหน่อยไม่เป็นไรถ้าคุณยังนึกไม่ออกคุณก็มารับความรู้ไปเรื่อยๆนะคะรับความรู้ไปเรื่อยๆได้เลยไม่มีปัญหานะคะเอ่อบางคนอาจจะเก็ตไม่เท่ากันนะคะแต่อย่างน้อยเลยคุณเอาสักหนึ่งเรื่องของคุณนะคะเอ้ยเอาสักหนึ่งเรื่องของปูนะคะไปทำอ่ะคุณโลดไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรให้ เอ่อมาฟังแล้วพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ค่านักเรียนเดี๋ยวนะสับสนให้คุณพร้อมเมื่อไหร่ก่อนนะคะค่อยทำแต่ปูจะบอกว่าอย่ารอให้เวลามันเลยไปแล้วคุณทำอะไรไม่ทันนะคะโอเคไหมขอนักเรียนโรงเรียนด้วยนะคะครูขอนักเรียนโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะได้ค่ะอาจารย์ดานะคะอ่ะ ติดตามอ่ะใครที่จะลงเรียนกับปูนะคะคอร์ส TikTok มือใหม่ปูกดติดตามทุกคนไว้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวปูจะไปทักทุกคน หรือว่าเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าใครยังไม่ได้กดไลน์เองก็จะไปทักเพื่อที่จะได้เข้าไปในกลุ่มเพราะเราจะเรียนกันวันที่ยี่สิบห้าบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นยังไลฟ์ไม่ได้แต่อยากรู้ว่าไลฟ์ช่วงไหนดีคะ เอ่อไลฟ์ช่วงไหนดีเราเอามาคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมได้ไหมคะคุณแก้ม ไม่ใช่คุณแก้มสิคุณแหม่มแก้มหวานนะคะพรุ่งนี้เราจะคุยกันสองเรื่องบัญชีธุรกิจกับบัญชีส่วนตัว ต่างกันยังไงถูกไหมใช้อะไรดีแล้วก็เรื่องไลฟ์ยังไงไลฟ์ช่วงเวลาไหนดีไหมคะ พรุ่งนี้ปูก็น่าจะขึ้นมาขอเรียนด้วยได้ค่ะหนูประกาศเดี๋ยวครูจะให้หนูเรียนด้วยในกลุ่มวันที่ยี่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นใครจะลงทะเบียนเรียนกับปูนะคะให้อีกหนึ่งโอกาสจริงๆปูจะขึ้นเป็นห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ถ้า ลงเป็นของวันพรุ่งนี้น่าจะห้าร้อยเก้าสิบดีกว่าเพราะว่าปูบอกไว้แล้วว่าวันที่ยี่สิบเนาะให้สามร้อยเก้าสิบถ้าหลังจากนี้ก็ห้าร้อยเก้าสิบเพราะฉะนั้นใครที่กดเลขหนึ่งวันนี้ปูทักไปคุณได้สามร้อยเก้าสิบนะคะบอกได้เลยว่าปูเอาจากในคอร์ส สองหมื่น ของปูมาสอนด้วยเออนะคะวันที่ยี่สิบห้าต้องกลับบ้านนะคะครูปูยังไม่กลับค่ะลูกยังไม่กลับนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใครจะลงเรียนกดหนึ่งนะคะกดหนึ่งอีกหนึ่งรอบจะได้ confirm เอ่อ เผื่อใครสนใจนะคะถ้าเกิด เรียนอะไรกันครับ คุณโอ๊ตบอกไม่ได้มาหลายวัน เปลี่ยนไปเยอะ เขาเรียนอะไรกัน จะสอนในเรื่องของ TikTok นะคะ สำหรับมือใหม่ สอนวิธีการใช้งานด้วย สอนอัลกอริทึมนะคะ และมีสอนตัดต่อเล็กๆนะคะ ให้กับเอาได้เอาไปใช้ในในคลิปของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทริคเทคนิคต่างๆ ที่ปูไปเรียนมานะคะ จากนักธุรกิจที่เขาเปิดคอร์สสอนมองธุรกิจอ่ามอง TikTok ในเชิงธุรกิจ ไหนแม่บอกว่าตอนยี่สิบห้าตรุษจีนจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอคะ โอเค น้องน้องประกาศอยากกลับบ้านเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นปูจิ้มกดติดตามไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนวันไหนครับ เรียนวันที่ยี่สิบห้านะคะ วันพุธ ในเรื่องของวันจริงๆ อยากจะไปเรียนวันอาทิตย์นะคะ เราอาจจะไปคุยกันอีกทีหนึ่งในกลุ่มนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ได้ บางคนที่ทำงานเขาจะได้มาเรียนได้ ดีไหมคิดว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปเรียนวันอาทิตย์จะดีไหมคะ ถ้าใครคิดว่าดีที่ยุงอยู่ในห้องนี้ที่จะลงเรียนนะคะ กดเก้าให้ปูหน่อยกำลังลังเล เพราะว่าตอนแรกปูอยากจะสอนให้เร็วที่เร็วที่สุด เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปใช้งานได้เร็วที่สุดปูก็เลยโอเค ปูสอนคอร์สอื่นจบไง มันมีสสอนนักเรียน private ด้วยไงคะ จบปูก็เลยจะเรียนทันทีเลยอะไรเงี้ยวันที่ยี่สิบห้านะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าเรียนวันอาทิตย์ได้ไหมครู เผื่อเราจะย้ายไปเรียนวันอาทิตย์กันก็ได้ ทุกคนจะได้มีโอกาสได้เรียนเหมือนกันนะคะจะได้มีโอกาสได้ลงไปเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปถามคนในกลุ่มนะคะ อีกทีหนึ่งว่าถ้าเราจะย้ายไปวันอาทิตย์จะดีไหม เรียนกี่โมงนะคะ เรียนบ่ายโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ อาจจะมีเกินเวลาบ้างอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนเนื้อหากันให้ครบเนาะโอเค เดี๋ยวเราใครที่ลงทะเบียนเรียนจิ้มเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกันในกลุ่ม ไลน์ โอ เอ ว่าเราจะเรียนกันวันไหนดีสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนแล้วเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ โอ เอ เข้าไปชำระเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ กี่บาทครับ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย เนี่ยถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง user ขอถามหน่อย ถ้ามีคนพูดว่าจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ มีใครไม่เข้าใจบ้างคะว่าไปจิ้มตรงไหน ใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้าใจกดหนึ่ง เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ มีหลายๆคนบอกว่ารับกี่คนครับ ตอนนี้รับได้ได้เรื่อยๆค่ะ รับได้เรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ พี่แต้มไม่เข้าใจใช่ไหมคะพี่แต้มอ่ะคุณเดือนเข้าใจ คุณคุณบอย เอ้ยคุณโอ๊ตเข้าใจนะคะ ปูชอบติดเรียกคุณบอยอยู่เรื่อยเลย เพราะหลายๆคนอ่ะจะไม่เข้าใจ จริงๆอยากจะสอนนะ ว่าทำทำแบบไหนยังไง สามร้อยเก้าสิบ ถูกมากครับ ทุกคนรีบมาเรียนนะครับ ใช่นะคะ คุณเทียนนะคะ กดหนึ่งมาแล้ว ปูกดติดตามนะคะ ใครที่กดติดตามปูจะทักไป แล้วปูก็จะกดติดตามไว้เรื่อย ขอขออนุญาตกดติดตามเฉพาะนักเรียน เพราะว่าปูจะได้เข้าไปดูคนที่ ปูสอนแล้วจะได้ไปคุยกัน จะได้ไปเขาเรียกไปทำ engagement กัน อย่างที่ปูบอกว่าถ้าเรา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยทุกคนที่โรงเรียนก็จะได้อยู่กลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ไปโฟลว์เดียวกัน และเวลาทำคลิปเพื่อนๆในกลุ่มก็จะได้ไปให้ engagement กัน เนี่ยแหละเรามีสังคมของเราอีกหนึ่งสังคมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่กลุ่มกลุ่มเรียนรุ่นหนึ่งแล้ว เราก็จะได้เพื่อนนะคะ ที่เวลาที่เราทำคลิปเพื่อนเหล่านี้ก็จะได้ไปไปเขาเรียกอะไรนะ ไปเป็น engagement ให้กับเรา โดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอใครเลย ที่เขาไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆนะคะ โอนตังเหรอครับ ใช่ค่ะ โอนตังลง ลงแล้วดูย้อนได้ไหมคะครูปูนะคะ จริงๆตั้งใจว่า เดี๋ยวเราไปคุยกันในกลุ่มดีกว่า จริงๆจริงๆมันดูย้อน จริงๆก็อยากจะให้ดูย้อนได้ พี่แอดมินว่าไงคะ อ่ะ ดูย้อนได้ จริงๆไม่อยากจะให้ดูย้อนได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาเรียนจะไม่ตั้งใจ <laughs> เวลาเรียนไม่ตั้งใจ แต่ให้ดูย้อนได้ก็ได้ โอเคไหม จะได้บางคนแบบว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวครูขา เรียนแล้วมันไม่ทัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะอัดคลิป แล้วจะส่งลิงก์ไปให้ดูย้อนหลังได้ จริงๆไม่อยากจะบอกว่าดูย้อนหลังได้ เพราะว่าเวลาที่พอดูย้อนหลังปุ๊บ ในในคลาสเรียนไม่สนใจเรียน ไม่อยากให้ทุกคนแบบไม่สนใจเรียน เผื่อเวลาเรียนแล้วเราจะได้ถามกันคุยกันอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ ใครสนใจก็ไปจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ คำว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ คำว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ ในทุกๆคนที่กูรูต่างๆ เขาพูดมาบอกมา ทุกคนไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ จิ้มยังไง จิ้มแบบนี้ค่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวปูสลับก่อน
ใช้โทรศัพท์หนูได้ไหมอะ จิ้มลิงก์โปรไฟล์เนี่ย
ของหนู อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะลูก ของหนูไม่มีใช่ไหมคะลูกอ่ะ
มี
ก็เรียนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นมันติดกันยาว <laughs> ใช่ มันติดกันยาวใช่ไหม หรือเดี๋ยวเราสำหรับคนที่ลงเรียนแล้วจะลงทะเบียนเรียนแล้วเรียบร้อย เราจะไปให้ความเห็นกันดีกว่าว่า เราจะเรียนภาคเช้าภาคบ่าย เราจะได้ไม่ต้องติดกันมาก จะได้ผ่อนคลายก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปคุยกับคนที่ลงทะเบียนเรียนนะคะ นี่คำว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปูจะต้องเปิดยังไงเอ่ย
เอาหน้าจอไปอีกได้ไหมใกล้ๆหน่อย
อ่ะ ได้ไหม ตรงนี้ค่ะ จิ้ม จิ้มไปหน้าของ ขอออกก่อนนะคะ ไม่ไหวค่ะง่วง ได้ค่ะ อาจารย์ดา นะคะ ได้เลยค่ะ
ไม่เห็นนะแสงมันสะท้อนอะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเนี่ย มันทำยังไงดีอ่ะ ปูถึงจะได้ให้ทุกคนเห็น จะได้สอนได้เวลาเวลาที่เราไปดูคลิปของคนอื่น
แสงมันสะท้อน
คนอื่นบอกจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์คืออะไร
ลดแสง ลด
คือตัวนี้
แม่ลดแสงหน่อยมันสะท้อน
ลดแสงโทรศัพท์หน่อย ลดแสงโทรศัพท์ลง
แสงตัวนี้เหรอคะ
มันสะท้อน
มันสะท้อน อ่ะ มันก็มองไม่เห็นอยู่ดี มันก็มืดเห็นไหม ก็เข้าไปที่หน้าหน้าโปรไฟล์ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีคำว่า เนี่ย มันจะมีปูสอนแล้วกัน เดี๋ยวปูทำคลิปสอน โอเคไหมคะพี่แต้ม โอเคไหมใครโอเคกดเก้าให้หน่อย แบตจะหมดแล้วด้วย กลัวว่าเดี๋ยวทุกคนจะลอยเคว้งคว้างนะคะ ดึกแล้วด้วยจะได้ไปนอนกันห้าทุ่มแล้ว จริงเหรอ พี่แต้มเห็นค่ะ โอเคนะคะเก้าเดี๋ยวปูสอนแล้วกัน เผื่อหลายๆคนบอกว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์อะไรคือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้สองครั้งค่ะครู คืออะไรคะให้สองครั้ง เดี๋ยวเราไปคุยกันสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนนะคะ เดี๋ยวปูจะทักไป โอเค ทุกคนกดเก้ามาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสอนให้ หลายๆคนแบบจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์คืออะไรวะ ไปดูคลิป ทุกคนไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์คืออะไรไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะสอนนะคะ สอนเป็นคลิปเลยละกัน คนจะได้รู้ เพราะอย่างที่บอกว่าเราเป็นมือใหม่ อะไรต่างๆที่มันเป็นของใหม่ๆเราไม่เข้าใจนะคะ โอเค จิ้มสองครั้งค่ะ จิ้มสองครั้ง อย่างนี้เหรอคะ คือมันมันแสงมันสะท้อนอ่ะ มันก็เลยมองไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำนะคะ เดี๋ยวทำคลิปให้ โอเค วันนี้ปูน่าจะไปก่อนแล้ว กลัวทุกคน กลัวทุกคนจะลอยเคว้งคว้าง เพราะแบตปูจะหมดนะคะ สำหรับใครลงเรียนก็ไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวเราใครที่ยังไม่ได้จิ้มไป เดี๋ยวปูจะทักไป สำหรับคนที่ปูเอ่อกดจิตจิ้มติดตามเพื่อนไปแล้วนะคะ คนที่ไม่จิ้มติดตามปูก็จะไม่ทักไปนะคะโอเค งั้นไปแล้วนะคะทุกคน ฝันดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเปิดมือถือค่อยเปิดนะคะ
ที่มาคอมเมนต์เคาะหัวใจกดแชร์นะคะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
มาเป็นคะแนนไลฟ์ให้กับปู ขอบคุณมากๆนะคะ พี่แต้มฝันดีนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ อ่า ตอนนี้ยอดการเคาะหัวใจเนี่ย พลังของทุกคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ดวง ขอบคุณค่ะ แปดสิบเก้า พูแตกแล้ว เย้นะคะ ฝันดีค่ะคุณโลด โอเค ฝันดีนะคะ Good night จ้าครู สวัสดีค่ะป้าดานะคะเอ่อ สวัสดีครับนะคะ คุณลุงบอย ขอบคุณค่ะ คุณแหม่มนะคะ ได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจปู ถ้าปูไม่ได้ทักใครไปแล้วจะลงเรียนไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักปูมาได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าทักใครไปหมด เอ่อ จิ้มติดตามใครไปหมดหรือเปล่า sleep well นะคะ ได้เลยค่ะ ต้องใช้คำว่า sleep well ใช่ไหมคะ sweet dream ได้ไหมคะน่าจะได้นะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนกำลังเคาะหัวใจอยู่ ก็เลยยังไม่กล้าปิดไลฟ์นะ ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจ อ่ะ เคาะให้ เคาะหัวใจกันไปนะคะ ทักทาย yes นะคะ ได้ บายนะคะ บ๊ายบาย โอเค ได้เลยค่ะ อ่ะ รอทุกคนเคาะใจก่อน ตอนนี้ทุกคนกลับไปนอน ไปนอนได้นะคะ ไปอาบน้ำกินข้าวได้ กินข้าวน่าจะมีได้แล้วเนาะ ห้าทุ่มแล้ว โอเคนะคะ อ่ะ รอทุกคนเคาะหัวใจจบก่อน พูดถึงจะหยุดนะคะ อ่า good dream โอเค good dream ต้องพูดว่า good dream ใช่ไหม จริงๆเคยเรียนโรงเรียนคริสต์มาก่อนนะ สำเนียงนะ สำเนียงเขาเรียกอะไรนะ สำเนียงไม่ได้เลย คุณครูจะว่าไหมนะคะร้อยยี่สิบชัยโย เย่ชัยโยแล้วนะคะ yes นะคะ โอเค ได้เรียบร้อยนะคะ เลิกเคาะกันหรือยังนะคะ เลิกเคาะหรือยัง เพราะฉะนั้นไปแล้วนะ ไปแล้วนะทุกคน สองชั่วโมงที่เราอยู่ด้วยกันเกือบสามชั่วโมงเนี่ย ดีใจจังเลยนะคะ งั้นไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
มันผิดอยู่อ่ะ
see you นะคะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณเทียนได้เลยค่ะ
เมื่อกี้เขียนผิด เมื่อกี้เขียนผิด